นำเสนอเนาะมื้อนี้พี่น้องตำบักหุ่งกับอบหอย อ้ายเพิ่นอยากกินอีกเนาะมื้อนี้ผักแกล้มของเราก็มีบักเขือเนาะใบบักยมแล้วก็ผักหอมจีนเนาะ เดี๋ยวกินกันเลยมื้อนี้อดบ่ไหวแล้ว สบายด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ีพ่อแม่พี่น้อง อ่าพ้อกันอีกแล้วเนาะกับสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้นางมากินเนาะกินตำบักหุ่งกับ
หอย
หอยอบหอยเนาะอ้ายเพิ่น
ซอยหอยพี่น้องนี่
คิดอยากอีกมื้อนั้นก็อบไปแล้วแต่ว่าเพิ่นว่ากินอีกเพิ่นว่าอยากกินอีก
กินอีกสองรอบ
กิน <laughs> กินอีกซะ เพิ่นว่าอยากกินอีกอยากอบหอยกินกับตำบักหุ่งมาก็เลย
เอาไม่จิบ
จัดให้เพิ่นเนาะ ผัวอยากกินหยังก็ต้องหาให้เฮาเป็น แม่ศรีเรือน ใส่ไม้จิ้มแข้วค่ะ
อ่ะ
จะเอาไว้ใส่ไม้จิ้มแข้ว
มาเด้
โอ้ยไม้บ่แข็งแรงเนี่ย กินแล้วพี่น้องเอ้ยหอย
อืม
ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ
เอา
โลละ โลละร้อยสิบบาทเนาะพี่น้องหอยนาโตเป็นไง กินกับข้าวกินข้าวเจ้ามื้อนี้
กิน กินข้าวเจ้าพี่น้องนี่ใส่
ตำบักหุ่งยั่วๆ อืม คำแรกเนาะ
บ่มีหมองว่าง ถาดน้อยเกินไป
อืม ใบบักยมพี่น้อง
เก็บเก็บน้ำ น้ำตำบักหุ่งพี่น้อง อืม เอาจากก็ห่อนไปได้พี่น้องเลย ผักแกมเฮา ใบบักยมบ่
อืม
จังซี่โลดพี่น้องเลย เอา <coughs>
ข้อยว่าหอยตัวตัวน้อยแซ่บกว่าหอยตัวใหญ่จ้ะว่าบ่
มา
หอยตัวน้อยมันสิมีแบบพอดีกินนะอันนี้ใหญ่หลายก็บ่ค่อยปานใดเนาะ
อืม
ราดตำบักหุ่ง อื ใบบางยมอ่อนพี่น้อง เคยกินอยู่บ่พี่น้องทางฝั่งไทย ใบบางยมแกมตำบักหุ่งก็แซ่บเด้พี่น้อง บ้านนั่งก็สิมักเอาไปแกงใส่ปลาแห้งเนาะ ใบบางยม ส้มตำก็แซ่บๆมื้อนี้
กับแกมมาหลายเลยพี่น้องเลยเนาะมีทั้งบักแตง มะเขือ
เขาบอกว่ากินหอยแดงดี
อืม
อืม กินหอยแดงดีแม่นบ่
กินยังแดงบุรีครับ อือหือ
<laughs> กินหอยแดงดี กินกินเฮ็ดแรงถอยกินหอยแห้งดีค่ะ
แซ่บพี่น้อง โอ้ยตัวเนี่ย
จับน้ำตำบักหุ่ง
อ้วนพี่ดีงามดีหอยอ่ะ
กินหอยเขาย่างนั่นเนี่ย
เมื่อจะกินหอยมันก็ย่างแล้วครับ
กินนั่งเขาเบิด
เขาเทียงเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ เฮ็ดเผาเผาเผาเลยพี่น้อง เออ
หอยหอย
ยุบหลดง่ายกว่ายุบจะกินหรอพี่น้องเลยอ่า
บอกไปจ้ะขอจะกิน <laughs> ให้อายเป็นบอกไป หืม
เออ
ลมแห้งเลย
อืม
บ่บ่ลม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกับปานนั้น อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ
ฤดูร้อนหรือฤดูฝน
อืมฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนมาเนี่ย พอหอมเปรย์
ซื้อมาแต่ละเทื่อนี่มัวแต่กับกินตำบักหุ่งพี่น้อง บ่ค่อยได้ใส่ ต้มปูต้มปลาดอกผักหอมน่ะ
เผ็ดอ่ะ เผ็ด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  อือหือ
โอ้ย
เผ็ด เผ็ดปากแดงปากดำบ่ล่ะ โอ้ยน้ำหอยหน่อย จะคล้ายเดี๋ยว
นี่พี่น้อง มันดีแล้วกิน
เผ็ดทูสั่นจริงๆอยู่
หอมเนาะ
เริ่มเบิ่งนะ
เข้ากันดีเนาะกับเครื่องอบเฮา
เผ็ดละ
ซดน้ำพร้อมแล้วข่อย
แห้งเผ็ดแห้งแสบพี่น้อง กินปลาสุกหน่วย เพราะว่าหน่วยหน่อยแสบกว่าหน่วยใหญ่
เนาะ
หน่วยใหญ่มันแบบ
หน่อยๆมันจะออกแบบมันๆพี่น้อง
หน่วยใหญ่มันสิมีน้ำหนามแน่เนาะ
อืม
มองกดมันมันสิมีหนาม เออ
แต่หน่อยๆมันสิแบบมันกว่ากัน แต่เวลาจิ้มมันจิ้มแบบ ได้เวลาคือตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่มันได้เต็มปากเต็มคำเนาะ
ที่ว่าหน่วยหน่อยแสบกว่า เบิดพอดี
เขาก็เขาก็หมดพอดีพี่น้องเลย
เรียกขาวเอาปะ
พอแล้ว
อิ่มแห้งเลย
จิ้มแต่หอยกินไปเลย เสือเฮา
เอากินให้มันเบิด ตัวสุดท้าย โอ้ย
กินน้ำแซ่บๆวันตัวสุดท้าย
เบิด เหลือแต่ตำบักหุ่งน้อยหนึ่ง ตำบักหุ่งในกระเพชรได้ เออ เผ็ดแถบเผ็ดว่ะ เพิ่งจะคือบ่เผ็ดจะบ่เผ็ดบ่
แต่พอมีคนตำเองว่าพริกได้สิบกว่าหน่วย
เช็ดแดบดอย กินหอย
แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวสมีพี่น้อง
<laughs> สดน้ำเฮ้ยเจ็บท้อง
สดจังเลยอ่ะ อืม
อะไรเนาะพี่น้องมื้อนี้นั่งก็ได้มา กินเนาะกินตำบักหุ่งกับอบหอยเนาะ แซ่บๆจนเบิดพี่น้อง
เหลือแต่น้ำ
ทั้งแสบทั้งมัน <laughs> เผ็ดตัวได้แห้งแสบนั่งซื้อแหละปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ ลาไปก่อนสบายด
สบายดีี